จีนภัยคุกคามอันดับหนึ่งของสหรัฐในตอนนี้ เริ่มพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าการทำลายดาวเทียม หรือว่าอาวุธในการทำลายดาวเทียม โดยเขากำลังวิจัยพัฒนายานอวกาศที่ขึ้นไปทำลายดาวเทียมโดยเฉพาะจีนได้ทดลองนะครับ ใช้ แสงเลเซอร์เนี่ยยิงดาวเทียม พาณิชย์ของเขาเองนะครับ ที่ ระยะความสูง ห้าร้อย กิโลเมตรทำลายทิ้งได้สำเร็จ ก็หมายความว่าเขามีอาวุธที่จะสามารถทำลายได้แล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่สหรัฐหวาดกลัวเหมือนกันนะครับ
Production by Sloth Me Studio Digital Life Studio.
สวัสดีครับ DBซัวเถาวันนี้เรามาพูดเรื่องสงครามอีกแล้วนะครับ เป็นตอนที่ห้าแล้วนะครับ ที่เรียกว่าสงครามจีนสหรัฐ แต่ตอนนี้เราจะคุยเรื่องเรื่องที่นอกขอบเขต สิ่งที่เราอาศัยอยู่นะครับ อวกาศ คราวนี้อวกาศนี่ทำไมเป็นเกิดสงครามได้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมาคุยกันวันนี้แหละครับ สหรัฐมีความก้าวหน้าในเรื่องอวกาศหลายสิบปี ตีว่าประมาณ เจ็ดสิบ ปีได้นะครับ หลังจากที่สงครามโลกที่สองเขาก็มีการวิจัยพัฒนาไปจำนวนมาก สิ่งที่ตามมาคือรัสเซียประเทศที่มีการพัฒนาอวกาศเทียบขั้นกันได้นะครับ แต่จีนนี่ล้าหลังสุดนะครับ จีนจริงๆแล้วพัฒนาอวกาศมานานเหมือนกัน แต่ว่าพัฒนาอวกาศแบบกระท่อนกระแท่น ไม่ค่อยมีงานที่ออกมาเป็นรูปธรรมในช่วงแรกๆนะครับ เพราะขาดงบประมาณขาดบุคลากรขาดทุกอย่างนะครับ คือพูดง่ายๆว่าวิจัยพัฒนาแบบคนจนนะครับ แต่หลังจากโซเวียตล่มสลายแล้วเนี่ย จีนได้พัฒนาอวกาศขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุผลก็คือมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากโซเวียตรัสเซียนะครับ แล้วก็มีการได้เทคโนโลยีมาจากอเมริกาในบางส่วนที่เป็นบุคลากรสำคัญที่เราเคยพูดกันในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ คือคลิปจรวด อันนี้เป็นพื้นฐานที่ดีมากสำหรับการพัฒนาอวกาศของจีนนะครับ การพัฒนาอวกาศของจีนเนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วนะฮะในช่วงช่วงสิบปีหลัง แต่สิ่งที่ผมจะพูดถึงวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ สงครามอวกาศ ฟังดูน่าตื่นเต้นแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่มันไม่ได้ซับซ้อนมากนักหรอกครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้เสนอสภาคองเกรสนะครับ ขอ ตั้งกองทัพใหม่ขึ้นมาเรียกว่ากองทัพอวกาศนะฮะ United States Space Army ซึ่งเป็นกองทัพใหม่นะครับ เดี๋ยวพูดให้ฟังให้ชัดๆนะฮะกองทัพของอเมริกาเนี่ย แบ่งเป็นหกภาคแล้วตอนนี้ ภาคที่หนึ่งคือกองทัพบก ภาคที่สองกองทัพอากาศ ภาคที่สามกองทัพเรือ ภาคที่สี่คือกองทัพนาวิกโยธิน ภาคที่ห้าคือโคสต์การ์ดก็คือกองกำลังชายฝั่ง ภาคที่หกที่เพิ่งตั้งมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า นี่คือกองกำลังอวกาศ หรือกองทัพอวกาศ มีชื่อชื่อชัดเจนนะครับว่า ยู เอส เอ เอส เอฟ คือ Space Force นะครับกองทัพอวกาศคราวนี้เหตุผลที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยตั้งกองทัพอวกาศขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของความจำเป็นบางอย่างนะครับที่จะต้องแยกตอนเด็กๆผมจำได้เสมอนะครับว่าผมอยู่จังหวัดลำปางเนี่ยเวลาผมไปเกาะคาเนี่ยผมจะเห็นสถานีเรดาร์ใหญ่มากเลยมันเป็นอะไรที่ประทับใจมากความใหญ่ของเรดาร์นี่มันใหญ่แบบ เหมือนภูเขาอะมีอยู่สองสามอันนะฮะแล้วก็หันไปทางเวียดนามผมก็ถามเขาว่าไอ้เรดาร์นี่ไม่ทำอะไรอะ เขาบอกว่าไว้จับสัญญาณเครื่องบินนะเครื่องบินไปทำอะไรเครื่องบินไปบอมเวียดนามก็เลยงงว่าแล้วมันจะตั้งที่จังหวัดลำปางทำไมตอนนั้นคนก็เล่าให้ฟังว่าทุกหัวระแหงในประเทศไทยเนี่ยทุกหย่อมย่าในประเทศไทยเนี่ยอเมริการู้หมดนะครับ ผมก็เก็บข้อมูลไปหมดละนะฮะฉะนั้นเรดาร์ตัวนี้เอาไว้สำหรับการนำทางให้กับเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง นี่พูดถึงเมื่อห้าสิบปีก่อนนะครับตอนนี้กองทัพอากาศสหรัฐก็มีส่วนหนึ่งที่เรียกว่ากองกำลังตัวนี้แหละครับเขาเรียกว่ากองกำลังสนับสนุนทางอากาศในเรื่องของเอ่อการสื่อสารเทคโนโลยีนะครับระบบการสื่อสารเทคโนโลยีในสมัยก่อนใช้เรดาร์ใช้จานเรดาร์ใหญ่ๆนะครับมีทั้งที่เมืองไทยนี่มีที่เกาะคาลำปางแล้วก็มีที่อุดรนะครับ สองที่นะครับนครสวรรค์อีกที่หนึ่งเพราะผมไม่แน่ใจลองไปค้นประวัติดูนะครับเขาเรียกว่ากองกำลังเรดาร์ซึ่งมีทหารประจำการอยู่สิบห้านายนะครับที่จังหวัดลำปาง ผมก็รู้จักทหารหลายคนนะครับเคยเป็น คุยคุยเขาเหมือนกันนะครับสมัยเด็กๆตอนที่เข้ามาเล่นบาสในจังหวัดลำปางเนี่ยก็มีทั้งฝรั่งมีทั้งคนผิวดำนะฮะ ก็ nice ดีครับสนุกสนานดีก็มีหลายหลายหลายคนนะครับที่เป็นทหารที่แต่งงานกับคนลำปางด้วยนะครับ อันนี้เป็นประวัติศาสตร์เกร็ดเล็กๆน้อยๆเล่าให้ฟัง ปัจจุบันนะครับเรียกว่า เอ เอฟ เอส พี ซี นะครับมีเจ้าหน้าที่ สามหมื่นหกพัน คนประจำการอยู่ในสถานีสื่อสารนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่แห่งทั่วโลกเมื่อผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยครับสถานีเรดาร์นะอย่างนั้นนะครับมีหนึ่งร้อยสามสิบสี่แห่งทั่วโลกแต่สมัยก่อนนี่มันมีที่ประเทศไทยอยู่สาม สามฐานนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีละโดนขับไล่ไปหมดละ อันนี้คือสถานีเขาเรียกว่าการสื่อสารของกองทัพสหรัฐนะครับ สามหมื่นหกพัน คนนี่แหละเป็นตัวเชื่อมระบบทั้งหมดของ กองทัพอากาศของสหรัฐซึ่งตอนนี้เขาขอเปลี่ยนระบบใหม่เพราะว่าระบบเรดาร์แทบจะใช้ไม่ได้แล้วเขาใช้ระบบสื่อสารแบบ จี พี เอส ก็คือดาวเทียมสื่อสารอินเทอร์เน็ตต่างๆนะฮะ ตอนนี้มีดาวเทียมอยู่บนท้องฟ้านี่เป็นของสหรัฐประมาณแปดร้อยดวง ไอ้แปดร้อยดวงเนี่ยทำการทุกประเภทแหละครับ พยากรณ์อากาศสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตสื่อสารเรื่องเกี่ยวกับการเงินการธนาคารก็มีครับดาวเทียมของธนาคารแต่สมมติเน้นหนักไปทางทหารก็มีครับคือดาวเทียมโจรกรรมก็มีพูดง่ายๆว่าดาวเทียมที่ที่สำคัญก็คือดาวเทียมสำหรับการสื่อสารทางทหารและก็โจรกรรม ซึ่งตัวนี้เป็นของกองทัพสหรัฐเรียกว่ากองทัพอากาศดูแลอยู่คราวนี้เหตุใดที่ทรัมป์จะต้องแยกตัวนี้ออกมาเพราะมันเป็นความมั่นคงทางอวกาศครับเขาเขาเขาบอกว่าความมั่นคงทางอวกาศคืออะไรมันเกิดปัญหาขึ้นมานะครับเพราะว่าการที่กองทัพอากาศมาดูแลส่วนนี้มันไม่มีงบประมาณเป็นเฉพาะเจาะจงและไม่สามารถเพิ่มงบประมาณได้แล้วโดยเฉพาะบุคลากรต่างๆเนี่ยก็ต้องไป อยู่ในการครอบคลุมของกองทัพอวกาศเขาก็เลยคิดว่าเพื่อให้การดูแลดาวเทียมเนี่ย มีความมั่นคงมากขึ้นเขาก็เลยตั้งส่วนกองทัพอวกาศขึ้นมาเพื่อ ให้ครอบคลุมในการปกป้องดาวเทียมทั้งหมดนะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นส่วนสำคัญมากในการปกป้องดาวเทียมนะครับการแข่งขันอวกาศเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งนานมาแล้วนะครับสหรัฐกับโซเวียตในอดีตซึ่งการที่จะให้มีการครอบคลุมการดูแลดาวเทียมในอวกาศเนี่ยมันต้องใช้กองกำลังที่เป็นพิเศษนิดนึงก็คือว่ามันมีเทคโนโลยีไฮเทคมากมายที่จะต้องทำเพราะตอนนี้รัสเซียเองเนี่ย ก็มีเอ่อเขาเรียกว่ามีกองกำลังเขาเรียก Space Force เหมือนกันนะฮะ Space Force ของเขาเนี่ยอย่างอย่างรูปที่ขึ้นนะครับ Space Force มันจะมีลักษณะที่ว่าเขาไม่ได้เป็นกองทัพนะครับเขาเป็นกองกำลังเฉยๆแต่หน้าที่หลักเขานะครับหนึ่งคือดูแลความมั่นคงทางด้านดาวเทียม รัสเซียมีดาวเทียมไม่มากนะครับร้อยกว่าดวงเท่านั้นเองแต่เขาเนี่ยมี อะไรที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งเขามีกองกำลังที่สำหรับทำลายดาวเทียมและปกป้องดาวเทียมไปโดยตัวนะครับเขามีสองอย่างนะครับก็คือ Dark เอ แซด กับ อันที่สองก็คือ เอ แซด นะครับ สองอันนี้ทำอะไร เขามีระบบเขาเรียกว่าระบบทำลายดาวเทียมครับซึ่งใช้ เลเซอร์ยิงจากภาคพื้นดินเข้าไปทำลายดาวเทียมในวงโคจรต่ำและอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวเทียมที่ไว้ยิงดาวเทียมด้วยกันเองสองระบบเนี่ยรัสเซียได้วิจัยพัฒนามาใช้แล้วนะครับอันนี้คือสิ่งเป็นที่เป็นภัยคุกคามของอเมริกามาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับซึ่งการที่มีการคุกคามทางด้านนี้อเมริกาก็เลยไม่มีความมั่นใจเลยครับว่าความสื่อสารเนี่ยของเขาเนี่ยจะถูกทำลายเมื่อไหร่เขาก็เลยมีความคิดว่าความมั่นคงจะต้องมีกองกำลังที่ดูแลโดยเฉพาะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่าสหรัฐอเมริกาก่อตั้งกองทัพอวกาศขึ้นมา เรียกว่าตั้งกฎหมายจัดการอำนาจทางความมั่นคงของชาติตั้งฐานทัพอยู่ที่แอนดรูในรัฐแมริแลนด์นะครับการที่เขามีฐานทัพอยู่ที่แมริแลนด์ก็คือว่าเขาก็จะมีส่วนของการวิจัยอวกาศด้วยนะครับตอนนี้เรามาพูดถึงการเริ่มต้นยุคอวกาศในการเรียกว่าสงครามในช่วงอวกาศเนี่ยเขาบอกใครสามารถครอบคลุมหรือควบคุมอวกาศได้คนนั้นจะเป็นผู้ชนะในสงครามซึ่งตอนนี้หลักการตรงนี้ทำให้มีความหวั่นไหวเป็นอย่างยิ่งว่าจีนศัตรู ภัยคุกคามอันดับหนึ่งของสหรัฐในตอนนี้เริ่มพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าการทำลายดาวเทียมหรือว่าอาวุธในการทำลายดาวเทียมโดยเขากำลังวิจัยพัฒนายานอวกาศที่ขึ้นไปทำลายดาวเทียมโดยเฉพาะจีนได้ทดลองนะครับใช้ แสงเลเซอร์เนี่ยยิงดาวเทียม พาณิชย์ของเขาเองนะครับที่ ระยะความสูงห้าร้อยกิโลเมตรนะฮะทำลายทิ้ง ได้สำเร็จนะฮะก็หมายความว่าเขามีอาวุธที่จะสามารถทำลายหรือขีปนาวุธสามารถทำลายดาวเทียมในวงโคจรต่ำที่เรียกว่า โอ อาร์ พี นะครับในช่วงถึง สี่ถึงห้าร้อย กิโลเมตรนี้ได้แล้วนะครับนี่คือสิ่งที่สหรัฐหวาดกลัวเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดสงครามขึ้นมาเราจะพูดถึงสงครามนะครับจีนได้เผยออกมาแล้วครับว่า สิ่งแรกที่จีนจะทำเนี่ยก่อนที่สหรัฐจะบุกจีนเนี่ยเขาจะทำลายระบบดาวเทียมทั้งหมดของสหรัฐให้แหลกเป็นจุณในพริบตาก่อนเลย อันนี้เขาประกาศออกมานะครับ ซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นคำขู่ที่เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าระบบดาวเทียมของสหรัฐเนี่ยมันไม่มีการป้องกันนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณส่งยานอวกาศขึ้นไปบนวงโคจร แล้วก็ยิงดาวเทียมแต่ละดวงแต่ละดวงขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่สหรัฐจะเฟลในการที่จะควบคุมบริหารจัดการการสื่อสารต่างๆ ก็จะล้มเหลว ขีปนาวุธทุกๆดอกที่ลำที่ยิงออกไปเนี่ยนะมันจะต้องควบคุมด้วยดาวเทียมนะครับเพราะมันมีการนำวิถีเนาะการนำวิถีเนี่ยกำหนดตำแหน่งต่างๆในโลกเนี่ยมันกำหนดด้วยดาวเทียม ถ้าไม่มีดาวเทียมสักอย่างแล้วคุณจะไปยิงปืนยิงอะไรแล้วแต่มันจะไม่ถูกเป้านะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนก็คิดเหมือนกันว่าใครควบคุมดาวเทียมได้คือผู้ชนะ อันนี้คือสิ่งที่จีนกำลังคิดอยู่นะว่าจีนอาจจะใช้อาวุธต่อต้านดาวเทียมนี่แหละกำจัดสหรัฐก่อนก่อนจะไปชิดไต้หวัน เพราะถ้าสหรัฐไม่มาเกี่ยวข้องเนี่ยโดนกำจัดไปเสียก่อนแล้วเนี่ยโดยเฉพาะระบบสื่อสารเนี่ยทำให้กองทัพสหรัฐชะงักงันนะครับก็จะทำให้การยึดไต้หวันเป็นสิ่งที่ง่ายมากนะฮะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเป็นพื้นฐานที่เราควรจะรู้ตอนนี้ก็คือว่าตอนนี้จีนผลิตดาวเทียมได้แค่ปีละ สองร้อยสี่สิบ ดวงต่อปีนะครับไม่ใช่แค่นะครับมันเยอะเหมือนกัน ประเทศไทยมีแค่ดวงเดียวตอนนี้นะฉะนั้นไทยคมสามฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือเขาจะต้องมีการผลิตดาวเทียมขึ้นมาจำนวนมาก เพื่อจะครอบคลุมการสื่อสารทั่วโลกนะครับเขามีเป้าหมายจะผลิตดาวเทียมอินเทอร์เน็ตนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ดวงเพื่อครอบคลุมโลกทั้งโลกเนี่ยซึ่งตอนนี้อีลอน มัสก์ก็กำลังทำอยู่นะครับคือสหรัฐก็ไม่ได้ด้อยหน้านะครับดาวเทียมเยอะแยะแต่สิ่งที่ผมยังไม่เข้าใจตอนนี้คือว่าแล้วไอ้ดาวเทียมทั้งหมดเนี่ยเราจะรู้ได้ไงดวงไหนเป็นดวงของทหารเพราะว่าถ้าดาวเทียมของพาณิชย์คุณไปทำลายมันก็แค่นั้นแหละครับมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรกับการสื่อสารของทหารแล้วครับฉะนั้นดาวเทียมทหารมันสำคัญมากแต่ละดวงที่ขึ้นไปนี่จะต้องมีการคุ้มครองนะฮะมีการดูแลเป็นอย่างดีนะฮะฉะนั้นสิ่งที่จีนจะทำลายดาวเทียมของทหารของสหรัฐไม่ใช่เรื่องง่ายผมก็ว่ามันเป็นเรื่องที่ลำบากมากแต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าก็มีการทดสอบนะครับการผลิตอาวุธทำลายดาวเทียมเขาเรียกว่า เอ แซป นะครับสองร้อยลำอันนี้จีนเริ่มโครงการนี้นะครับผลิตยานอวกาศทำลายดาวเทียมสองร้อยลำเรียกว่า เอ แซป ผมก็ไม่รู้ เอ แซป มันย่อจากอะไรนะครับเขาก็เขียนมาอย่างนี้แล้วก็มีการที่เรียกว่าใช้แผนการที่เรียกว่า โอ อาร์ พี โอ อาร์ พี คือกำหนดตำแหน่งคือดาวเทียมแต่ละดวงเนี่ยขึ้นไปอยู่วงโคจรเนี่ยมันต้องมีตำแหน่งของมันในอวกาศซึ่งตำแหน่งในอวกาศเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินเหมือนกันนะครับใครยึดก่อนทำได้ก่อนยึดไปก่อนนะครับคนจะมาแทนมันยากดังนั้นตำแหน่งการกำหนดตำแหน่งต่างๆของดาวเทียมในวงโคจรไม่ว่าระดับไหนก็แล้วแต่นะมันเป็นทรัพย์สินแล้วมันมีการกำหนดตำแหน่งที่มีการแย่งชิงกันครับฉะนั้นการแย่งชิงตำแหน่งพวกนี้สำคัญมากที่ใครจะครอบครองมันได้แล้วก็จะครอบคลุมพื้นที่ได้ทั่วโลกก่อนกันอันนี้คือการแข่งขันทางด้านอวกาศ ฉะนั้นการปล่อยดาวเทียมจำนวนมากขึ้นไปเนี่ยก็หมายความว่าคุณก็ไปยึดสถานที่ยึดครอบคลุมตำแหน่งนั้นไว้แล้ว โอ อาร์ พี ไว้แล้ว คนอื่นก็เข้ามาทำไม่ได้ ฉะนั้นการแข่งขันทางด้านอวกาศโดยเฉพาะการปล่อยดาวเทียมนี้จะรุนแรงมากในช่วง สองถึงสาม ปีต่อไปนี้แหละครับ ก็เพิ่งมีข่าวนะครับว่าสีจิ้นผิงได้ประกาศในวันครบรอบร้อยปีของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับว่าจะบีบไต้หวันโดยไม่ใช้อาวุธ การบีบไต้หวันโดยไม่ใช้อาวุธเนี่ยเขาต้องพึ่งพาระบบอวกาศเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับ อันที่หนึ่งอยู่ในวงโคจรที่ต่ำนะฮะอันที่สองต้องสร้าง ดาวเทียมอีกหลายพันดวงอันนี้สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่เป็นยุทธศาสตร์ของจีนในการพิชิตไต้หวันนะครับคือหมายความว่ามีอะไรก็แล้วแต่ที่เขาสามารถจะมีแต้มต่อได้เปรียบก็คือการยึดครองอวกาศให้ได้ก่อนซึ่งผมคิดว่ามันเป็นแผนระยะยาวของจีนในการที่จะยึดครองไต้หวันโดยสันติวิธีคือหมายความว่าเขาสามารถครองอวกาศได้แล้วเขาก็สามารถที่จะครอบคลุมพื้นที่ตรงนี้ไม่ให้ใครเข้ามายุ่งได้โดยพฤตินัยฉะนั้นการรบก็อาจจะน้อยหน่อยหรือว่าไม่มีการต่อสู้มากนักซึ่งถ้าใครมีเทคโนโลยีตรงในการครอบคลุมอวกาศได้ก่อนตรงนั้นก็จะชนะก่อนผมคิดว่าแต้มต่อตัวนี้จีนก็รู้ดีสหรัฐก็รู้ดีนะครับแต่จะใครจะทำได้ก่อนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับจะพัฒนาการยานอวกาศสำหรับทำลายดาวเทียมอย่างเงี้ยแค่ยานอวกาศยังทำยากเลยเนี่ยเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดจะสร้างยานอวกาศเนี่ยมันจะทำยังไงและสร้างยานอวกาศที่ทำลายดาวเทียมมันจะทำยังไงตอนนี้ที่แน่ๆนะครับเรารู้ๆอยู่แล้วว่ามี ยู เอส เอส เอฟ นะฮะกองทัพอวกาศสหรัฐแล้วก็มี Aerospace Force ของรัสเซียนะครับแล้วก็มี Strategy Support Force ของจีนมีสามเจ้าเท่านั้นเองในโลกนี้ที่มีกองกำลังอวกาศนะครับซึ่งของรัสเซียของจีนมันแค่กองกำลังเท่านั้นเองยังจำนวนคนก็ไม่แน่ชัดเขาไม่ได้ประกาศต้มต้มว่ามีกี่คนนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ายุทธศาสตร์เขาเป็นยังไงเขามีแต่โลโก้ที่โผล่มาให้เห็นนะครับโลโก้ของรัสเซียของจีนนะครับในส่วนของรัสเซียเนี่ยจริงๆแล้วก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานในการพัฒนาจรวดนะครับจรวดแองการา เอ ห้า ที่เพิ่งขึ้นไปเมื่อปี สองพันสิบสี่เนี่ยเป็นจรวดขนาดหนักที่เขาพัฒนาขึ้นมาเป็นจรวดรุ่นใหม่นะครับไว้ส่งของที่มันใช้ในอวกาศนะครับหรือแม้กระทั่งการที่จีนสร้างสถานีอวกาศขึ้นมาปีนี้แหละครับที่มีส่งมนุษย์อวกาศขึ้นไปที่สถานีอวกาศและประกอบสถานีอวกาศขึ้นมานะครับตัวนี้ก็เป็นภัยคุกคามหนึ่งที่สหรัฐกลัวเพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าสถานีอวกาศนี้สามารถมีปืนเลเซอร์ยิงดาวเทียมได้แล้วก็รัสเซียเองก็เหมือนกันรัสเซียก็มีการส่งดาวเทียมที่เรียกว่า เอ แซด ขึ้นไปเพื่อเป็นฐานในการทำลายดาวเทียมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัสเซียทำอยู่นะครับฉะนั้นไม่แน่นะครับถ้าเกิดสงครามจริงๆเนี่ยสิ่งที่ต้องทำลายก่อนคือดาวเทียมฉะนั้นทุกคนก็ต้องมาคิดว่าจะต้องมีอาวุธที่เรียกว่าเครื่องมือทำลายดาวเทียมเป็นคล้ายๆขีปนาวุธหรือว่าเครื่องยิงเลเซอร์นะครับอันดับแรกที่จะต้องทำอันนี้เป็นสิ่งที่เราเราก็คาดเดาไว้เหมือนกันว่าแต่เขาคงไม่มาประกาศบอกเราแล้วเขาว่าเขาทำอะไรเขาเพียงแต่ว่ามาขู่ๆกันบ้างพอเป็นน้ำจิ้มไม่ได้บอกชัดเจนว่าเขาจะทำอะไรกันแน่เราก็ฟังข่าวมาแล้วรู้สึกว่าเรามองจินตนาการออกนะครับว่าเออสิ่งที่เขาต้องทำแน่ๆคือพัฒนาเทคโนโลยีในการใช้ยานอวกาศขึ้นมาให้มันได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลและสามารถจะมีอาวุธติดยานอวกาศได้ซึ่งมันก็หนีแสงเลเซอร์หรือขีปนาวุธไม่ได้หรอกครับเพราะว่าสองอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ล้ำสมัยสุดละนะทางนั้นจีนเองทางนั้นรัสเซียเองก็ผมว่ามีอยู่ละเพียงแต่เขาจะประกาศออกมาหรือเปล่าว่าเขามีนะฮะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เขามองชัดๆก็คือว่าภัยคุกคามในเรื่องของการทหารเนี่ยมันหนีไม่พ้นการสื่อสารไงเพราะทุกอย่างเนี่ยมันใช้คอมพิวเตอร์ในการสื่อสารนะถ้าเกิดไม่มีแค่ดาวเทียมทุกอย่างมันก็จบหมดไงอันนี้คือสิ่งที่ที่คิดว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับมันหลักการง่ายๆคราวนี้แล้วสหรัฐเนี่ยพัฒนาพัฒนาอวกาศต่อไปยังไงถึงจะมาทัดเทียมรัสเซียกับจีนได้เพราะรัสเซียกับจีนนี่การพัฒนาอวกาศเป็นเรื่องของราชการเป็นเรื่องของระบบรัฐบาลเป็นเรื่องของงบประมาณของรัฐบาลในการสนับสนุนเงินทุนนะครับซึ่งมัน มันไม่มีผลกำไรไงฮะมันไม่มีแรงจูงใจในการสร้างกำไรจากอวกาศ ซึ่งตอนนี้มันผิดกับสหรัฐสหรัฐใช้แรงจูงใจในเรื่องกำไรนะครับมาพัฒนาอวกาศเขาใช้งบประมาณสนับสนุนของภาครัฐน้อยลงเรื่อยๆ ก็เป็นเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบนะครับว่านาซาเองก็ได้ชะงักงันในเรื่องของพัฒนาวิจัยอวกาศไปหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่โคลัมเบียระเบิดแชลเลนเจอร์ระเบิดเนี่ยมันก็โอ้โหยี่สิบ ปีแล้วมั้งเขาก็ถดถอยลงไปเรื่อยๆ แต่คนที่ก้าวขึ้นมาแทนเนี่ยคือ SpaceX นะครับ SpaceX เนี่ยเป็นบริษัทที่เรียกว่า Space Exploration Technology Corporation เป็นบริษัทเอกชนที่ทำธุรกิจขนส่งคนกับขนส่งสินค้าหรือดาวเทียมแล้วครับขึ้นอวกาศ ซึ่งมี Falcon วันกับ Falcon ไนน์ Falcon วัน Falcon ไนน์นี่ก็มีภารกิจต่างกันคือ Falcon ไนน์ไว้ขนสินค้า Falcon วันไว้ขนคนนะครับคราวนี้เขาก็เริ่มธุรกิจแล้วในการรับจ้างขนดาวเทียมของเอกชนสหรัฐเนี่ยขึ้นไปปล่อยในวงโคจรนะฮะอันนี้ก็เป็นอาชีพเขาแล้วล่ะทำกำไรได้มหาศาลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือรับจ้างพาทุกคนไปเที่ยว Falcon วันก็พาคนไปเที่ยวแล้วครับสี่คนล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่กี่วันเนี้ยนักท่องเที่ยวสี่คนเนอะโดยโดยนายจาเรตไอแซคแมนนะครับนักธุรกิจชาวอเมริกันก็ได้พาคณะขึ้นไปเยี่ยมชมวงโคจรนะครับไม่ได้ไปนอกนอกโลกไกลมากอะสักห้าร้อยกิโลเนี่ยเยี่ยมชมวงโคจรก็คืออยู่นอกโลกละอยู่ในอวกาศละก็บินรอบโลกสามรอบสี่รอบหรือไม่กี่รอบก็ไม่รู้แล้วครับ <laughs> แต่สามวันนะครับสามวันโทษก็คงไปประมาณสักหลายสิบรอบแล้วครับเขาก็ยื่นชื่นชมหรือไปทำวิจัยทำภารกิจอะไรต่างๆที่ได้รับมอบหมายไปก็ใช้เงินไป สามพัน ล้านบาท <laughs> อยู่ไปสามวันวันละพันล้านก็ไม่มีที่ไหนแพงที่สุดเท่านี้แล้วครับ <laughs> การทัวร์ที่แพงที่สุดในโลกเขาก็ยอมจ่ายนะครับเขาเรียกว่าภารกิจของ Inspiration สี่ก็มีภารกิจที่ระดมทุนด้วยนะครับเพื่อจะเอามาทำงานวิจัยต่อแล้วก็มีการทัวร์ไปในตัวด้วยนะฮะทั้งมีรายได้ทั้งมีการสนับสนุนทางงานวิจัยนะครับแล้วก็สิ่งที่ Falcon วันกับ Falcon ไนน์ทำได้นี่ก็คือว่าเขาสามารถพัฒนาจรวดของเขาเนี่ยในราคาต้นทุนถูกต่ำลงมาเยอะเลยสมัยก่อนนาซานี่นะเขาใช้ค่าจรวดของเขาเนี่ยในการขนส่งจรวดขึ้นไปยานอวกาศขึ้นไปในวงโคจรเนี่ยหกสิบล้านเหรียญมันมหาศาลมากครับหกสิบล้านเหรียญตอนนี้เขาทำเท่าไหร่รู้ไหมครับ SpaceX สองแสนเหรียญมันกี่เท่าครับหนึ่งร้อยยี่สิบเท่าคือพูดง่ายๆว่าจรวดเขาใช้ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปใส่เชื้อเพลิงเข้าไปเสร็จบินขึ้นไปส่งยานอวกาศสู่วงโคจรเสร็จก็กลับมาที่เดิมก็ยังใช้ได้อยู่เสียค่าน้ำมันเชื้อเพลิงไปซึ่งไม่เหมือนกับทางนาซาเอาไปทิ้งครับเอาจรวดไปทิ้งเสร็จแล้วก็สร้างใหม่แล้วคนทิ้งแล้วสร้างใหม่ผมว่ามันเป็นความคิดที่ประหลาดประหลาดตอนนี้ทางจีนหรือทางรัสเซียก็พัฒนาในรูปแบบนี้ก็คือว่าเอาจรวดกลับมาใช้ใหม่คือแต่ละทำตัวเป็นคนรวยอ่ะคนอะไรที่แล้วแต่ทำตัวรวยนี่มันก็ไม่ค่อยพัฒนาแล้วครับมันต้องทำตัวให้มันเหมาะสมกับความเจริญนะครับประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็สามารถทำได้ต้นทุนที่ถูกมันถึงจะเจริญอันนี้คือสิ่งที่ Falcon ไนน์ยานอวกาศขนส่งเพื่อขนอุปกรณ์ต่างๆขึ้นไปในอวกาศเพื่อเป้าหมายคือสร้างนิคมสร้างตนเองหรือว่านิคมอวกาศกันแล้วกันที่ดาวอังคารสิ่งที่เขาทำได้แน่ๆคือตอนนี้ดาวอังคารน่ะเป็นเป้าหมายหลักในการที่ Falcon ไนน์จะต้องส่งอุปกรณ์ต่างๆขึ้นไปสร้างสถานีอวกาศแล้วก็ Falcon ไนน์จะต้องส่ง จรวดอีกทอดหนึ่งนะครับเพื่อไปดาวอังคารอันนี้ผมยังไม่รู้ว่าแผนเขาเป็นยังไงแต่ฟาคอนไนน์คือจรวดหลักในการทำภารกิจนี้แหละครับก็เล่ากันมันๆเพื่อเข้าใจพื้นฐานก่อนนะครับจริงๆไม่มีสงครามอวกาศแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยังไกลตัวเราอยู่แต่นี่มันพื้นฐานมันก็คือว่าจีนเตรียมทำสงครามอวกาศกับสหรัฐแล้วนะครับไม่ใช่ว่าสหรัฐอยากจะทำสงครามกับจีนจีนจะทำสงครามกับสหรัฐแต่มันมีความจำเป็นในลักษณะของการได้เปรียบทางเชิงยุทธศาสตร์ในการที่จะเอาชนะสงครามทั้งหมดได้ถ้าคุณมีความได้เปรียบทางด้านอวกาศคุณจะเผด็จศึกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับขอบคุณครับ